เราอยู่โรงเรียนนะ เฮ้ hello orange hello orange hello ชาวโลกเดี๋ยวนี้
มึงก็ดูนะ
hello ชาวโลกดิ
Hello ชาวโลก
เฮ้ย เดี๋ยวครูเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูความบ้าของเพื่อนในห้องเรากันนะคะ
มันบ้าตรงกับเบนอะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูละตรงนั้นอะตรงนั้นอะไอ้ตรงนั้นแหละ
มันบ้าตรงกับเบนกัน
ไอ้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดู
นนนี่มานนนี่มานนนี่มาไปกันแล้วมัน
เฮ้
เอ้ยโย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นอะไรที่วุ่นวายใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย ห้องเราเป็นอะไรที่วุ่นวายใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมตอบเสียงเดียวกันหมดเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยมึงคุยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย คุณครูมา คุณครูมา
Good morning.
เอาไม่มา สวัสดีชาวโลก
สวัสดีทุกคน
เฮ้ย
อย่างน้อยเราก็สวยใสสไตล์เกาหลี
Good afternoon, ladies and gentlemen.
เพลงไม่รับสวยใสสไตล์เกาหลี
Welcome to my dream world.
นี่นะคะ รักประเทศไทยใส่จงกระเบน บ๊ายบาย.